สวัสดีค่ะ วันนี้มาถึงเดอะสตรีทรัชดานะคะ ก็คือเป็นวันซ้อมนะ งาน depa อ่ามองไม่เห็น เฮ้ เฮ้มาถึงแล้ว อ๋อเมื่อกี้นะคะ เราไปแอบถ่ายบรรยากาศมาแล้วเหมือนงานมันยังไม่เริ่มนะคะเขาก็เลยแบบปิดผ้าม่านไล่ ตอนนี้ก็เลยมาเออ food court มาหาอะไรกินเสริมพลังนะคะ ก่อนที่จะไปซ้อมเนาะ เอ้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยหิวมาก บรรยากาศ
งาน depa Game Accelerator Program Batch สอง นะคะ เป็นงานที่คัดทีมพัฒนาเกมไทยมาแข่งขันกันในหมวดต่างๆ ค่ะ ซึ่งเราก็ได้เข้าคลาสมาประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันซ้อมนะคะ ที่จะมา pitch ขายเกมแข่งกันในวัน Demo Day วันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ
สองนะฮะ พี่ก้อยเอา Rolling Bear ออกให้หน่อยครับ
ก็คือโดนทีมแรกกันนะฮะ
ทีมที่สองนะครับ ไป
เวรกรรม ก็จับฉลากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทีมอื่นกันนะคะ ทีม Rocket Lion ค่ะ <laughs> ทำเกมอะไรอยู่คะ
วาเลเรียครับ
วาลาเรียวาลาเรียเป็นเกมอะไรคะ
วาเลเรียเป็น action hack slash ครับ เป็นเกมอนิเมะ
อ่าเป็นเกมอนิเมะอ่า
สวัสดีค่ะ
น้องนิ่มนะคะ ทีม Little Lamb
ค่ะจากลิเตอร์แลน เกมแนวผจญภัยลุย dungeon ค่ะ
อ๋อแนวลุยเนี่ย
กินไอ Undertale ประมาณนี้
อ๋อ ประมาณ Undertale อ๋อพี่ชอบ
ใช่ค่ะ
Undertale พอดีเลย
<laughs> ฝากติดตามนะคะ
อย่าลืม ติดตาม Little Lamb ด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีมต่อไปนะคะ พี่โนเนะค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะอ่าโนเนะจากทีมไซสตูดิโอนะคะ ก็วันนี้มา present เกมตลาด The หิมพานต์ Forest ก็ขอบคุณอ่าทุกท่านแล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนิจิด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เดนอาร์นะคะ พี่โจค่ะ
สวัสดีครับผมพี่โจนะครับพี่โจจากทีม Eden Art Studio นะครับก็ทำเอ่อเกมที่ชื่อว่า Eden Verden นะครับ Eden Verden นะครับก็เป็นเกม Metaverse นะครับก็ข้างในก็จะมีโลกนะครับสี่ใบซ้อนกันอยู่นะครับมีความลับอยู่ด้วยนะครับสนุกมากเลยก็ยังไงเชิญชวนนะครับเพื่อนๆนะครับสนใจอย่าลืมนะครับ eden verden dot io นะครับ
โอเค ตอนนี้ทีมต่อไปนะคะ ทีมรถทูมันนี่ค่ะ
Road to Money เกมเวนค่ะ เกมเวนเป็นเกมอ่า ทู ทู ดี Puzzle Strategy ค่ะ Adventure ด้วย
<laughs>
แนวด้วยนะคะ เรายังเป็นทีมใหม่เนาะเพิ่งเกิดกันเพิ่งจะ สาม เดือนเองค่ะ มาจากปีสามมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
ทีม Electrify ค่ะ
ครับสวัสดีครับแล้วเราทีม Electrify นะครับ The Last Night ครับผมเกม The Last Night ครับฝากเชียร์ด้วยครับ ก็เป็นแฟนคลับกัน
เป็นแฟนคลับใช่
แฟนแฟนคลับกันไปแฟนคลับกันมากดไลค์กันไปกดไลค์กันมาแล้ว The Last Night กับ
ใช่เป็นแฟนคลับกัน ใช่ค่ะ
Lost Melody
โอเคค่ะ แล้วก็เป็นทีมตัวเต็งนะคะ ทีมนี้
ไม่ไม่เต็งแล้วครับ
โอเคค่ะ ทีม ดีไอ
สวัสดีครับ
ดี ที ซี ค่ะ
ครับผมก็ ดี ดี ที ซี นะครับผม Quantum Peak ครับผมมาในเกม Together Out นะครับผมเป็นเกม Adventure เล่น สอง คนนะครับผมผจญภัยด้วยกัน แต่ว่าถ้าห่างกันตัวระเบิดตายครับผม
เออ
ก็ฝากด้วยนะครับผมออกปีนี้ครับ
อุ๊ย ออกปีนี้ด้วย
ครับเล็งไว้ปลายปี
ใน Switch นะคะ
เป็น Nintendo Switch ก่อน
Nintendo Switch นะคะทุกคน
แต่ว่าเดี๋ยวจะลง Steam ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามไว้ก่อนครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ขอฝาก Lost Melody ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็หากว่าใครอยากลอง play test เกม Lost Melody แล้วเราก็อย่าลืมจอย Discord ได้ทาง คิว อาร์ Code นี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวช่วง ช่วงวันจริงช่วงวันจริงที่ฟังความช่วงวันจริงอ่ะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วอ่ะจะไปดูยืนอยู่นะ จนแล้วก็จนกว่าตานัดเอ่อ เอ็ม ซี
อ่าซ้อมเสร็จแล้วนะคะ งง ช็อกอยู่กำลัง blank
กำลัง blank
<laughs> จำอะไร
present เสร็จ blank
present เสร็จ blank จำอะไรไม่ได้เลยงง เหมือนตึบ เป็นเศร้า โอเคค่ะ ก็ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ ก็งงๆ ตอนนี้หัว blank มากเลย แต่ว่าคือคุณนัทอ่ะเขาอ่ะนึกว่าเราอ่ะส่องเขาแต่จริงๆอ่ะเราส่องหน้าตัวเอง เขาโบกมืออย่างนั้นมานานมากแล้วงงมาก ทีมฟาสีของเราค่ะ เย้ทีมฟาสีค่ะ ทำงานหนักกันมากเลย ก็คือ ดีด
เดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกทีวันเป็น เอ็ม ซี ให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะ เดี๋ยวเราจะให้กำลังใจ สู้ๆ เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ ก็มาถ่าย นี่ถ่ายกับ backdrop เผื่อเป็นคนดัง เขานั่งเรียบร้อยกันเรามาป่วนอะไรกันก็ไม่รู้งงมาก
รางวัลทีมเทเลบี
เออ กำลังเดินทางไปที่งานนะคะ <laughs> ให้มี มัดเนคไทให้
คือตอนนี้กำลังมึนเพราะว่าไม่ไม่เคยทำ
ถึงงานแล้ว ยังคงมัดเนคไทไม่ได้เรา แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ บาย น้องเมย์ของเรา <laughs> ทีมโรลลิ่งแมนนะคะ มีอยู่เก้าอี้เดียว มากันห้าคน
ครับที่เราได้มาเจอกันในงาน depa Game Accelerator Program ใน batch ที่ สอง ของเราแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งอย่างเป็นทาง
เราขอขอบคุณผู้ เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนโครงการของเราไม่ว่าจะเป็นทางการีน่าออนไลน์ประเทศไทยจำกัดนะครับสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทย แล้วก็บริษัท Infofed กลับไปนิดนึงนะครับว่าอุตสาหกรรม digital content ของประเทศไทยเนี่ยมีการเติบโตโดยลำดับ
เกมของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของฝาแฝดที่อยู่ในโลกแห่งความฝันนะครับ ใครที่อยากจะติดตามเนื้อหาที่เข้มข้นลึกลับนะครับ และเอาใจช่วยของฝาแฝดพวกนี้ เรื่องราวต่างๆ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปเจอกับเขาครับ Rolling Band กับเกม Lost Melody ไปดูกันเลยฮะ
Once we've forgotten the reason we moved forward. Somewhere.
สวัสดีค่ะ คณะกรรมการและผู้ชมทุกท่าน อย่าลืม Wishlist Game Lost Melody ทาง Steam ได้แล้ววันนี้นะคะ ผสมผสานความน่ารักในรูปแบบของสไตล์กราฟิกแนวการ์ตูนผสม stylized และความลึกลับในรูปแบบของ Psychological Horror โดยเป็นเกมที่มีความเป็น Story Rich และถ้าเกิดว่าใครอยากเป็น Playtester หรืออยากติดตามข่าวสาร Lost Melody อย่าง Exclusive สามารถนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ เรามาจอย Community Discord ของ Lost Melody กันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ Rolling Bear นะฮะเกม Lost Melody นะครับเมื่อกี้
นะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณมากๆนะครับเมื่อกี้ฟัง present แล้วก็สมกับเป็นการเปิดตัวเนาะของเป็นทีมแรกนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ มาหาน้องๆทีมงานค่ะ เฮ้ยฮิว น้องสกาย ก็มาตั้งตี้นะคะ เพราะว่าในงานเขาไม่ให้เข้าไป เรามาตั้งตี้ดูกันข้างนอกเอา แบบแมนนวล เดี๋ยวจะมีน้องคนอื่นมาอีก เดี๋ยวตอนนี้กลับเข้าไปในงานนะคะ น่าจะมีแบบเออ เออถ่ายลงถ่ายรูปอะไรสักอย่างนี่ คอสเพลย์เวอร์จำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่คอสเพลย์เมื่อไหร่น่าจะเซียงหลิง แต่ก็แบบไม่ได้คอสเพลย์ออกงานมานานมากค่ะ อันนี้แบบอืมเฉพาะกิจเวอร์ แบบเมื่อก่อนถ้าใครคอสเพลย์ต้องเรียกว่าเออชุดเซเลอร์มูน ตอนนี้กลายเป็นคอสแล้วเป็นชุดโกโกวา น้องมิ้น สู้ ได้เวลากินค่ะ ในที่สุด
หรือใช้เวลานั้นให้คุ้มค่ากว่านี้ไหมคะ เคยคิดหรือเปล่าว่า
ความเป็นไทย
แอบแอบถ่ายเบื้องหลัง
มันช่วยทำให้งานของเราอ่ะมันโดดเด่น
ครับ
มากกว่าของคนอื่น แต่ว่ามันก็ยังง่ายอยู่ที่คนเล่นเนี่ยยัง
Exclusive เวอร์
โอเค ได้เลย ตอนนี้มีนี่อยากเล่นหน้าหลาด้วยนะคะอ่า
เขา ใกล้ใกล้จะประกาศแล้ว
ซึ่งคอมเมนต์มาก็คือคุณนิติที่นั่งอยู่ตรงนี้
ตื่นเต้น <laughs> ก็คือ
คุยกันเองเลยในนี้แล้ว
เม้นไปถ่าย vlog ไว้
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชม วี ที อาร์ วิคั
อัดอัน reaction เหรออัน
เอ้ย
reaction ทำประกาศ
เฮ้ยมาแล้ว เครียด
รอแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง
เครียดมาก
เต้นเต้น
เครียดเครียด
เต้นเต้น เต้นเต้นเต้น แซวแซว
และในหมวด Adventure Game นะครับ ผู้ที่ชนะในหมวดนี้คือ Rolling Bear เกม Lost Melody ครับ ยินดีด้วยนะ เขาคิดเตรียมคิดเตรียมอะไรมาแล้วนะสำหรับเกมนี้
ชนะแล้ว
Rolling Bear
กันตรงนี้แล้วก็พัฒนาเกมไปด้วยกันเนาะยังไงวันนี้นะครับน่าจะเสร็จสิ้นประมาณนี้สำหรับการประกาศรางวัลแล้วก็ pitching กันต้องขอบคุณมากๆเลยสิ่งที่ทำให้ทุกท่าน
หนัก มาแล้ว โฉมหน้า ทีมงาน เดี๋ยวเราถ่ายรูป ก็คือไม่อันเนี้ยมันแบบหนักมากแล้วมันก็แข็งมากใช่ป่ะแล้วเมื่อกี้นิจิก็เออสะดุด สะดุดขาตัวเองแล้วก็ ไปหน้าไปโขกกับถ้วยของพี่โนเนะ
ดู
ก็คือเหงือกแตกเรียบร้อย กินอะไรไม่ได้อีกต่อไป
แค่นี้เอาไปกอดทั้งคืนก็อร่อยแล้ว
เออ การนี้อิ่มทิพย์ละไม่ต้องกินอะไรอีกต่อไป
จากที่เราเป็นแฟนคลับกันไปเป็นแฟนคลับกันมานะครับ
แชร์กันไปแชร์กันมาไว้กันว่า
เราก็ได้รางวัลทั้งคู่นะครับก็
ได้แล้ว
เชียร์ Lost Melody แล้วก็เชียร์ The Last Night ด้วย ไปด้วยกันนะไปด้วยกัน
ก็คือ ไปด้วยกันไปด้วยไกลค่ะ
ครับอยู่วงการเดียวกันเป็นเพื่อนกัน ทุกคนเป็นเพื่อนกัน
ยินดีด้วยค่ะเย
ยินดีด้วยเหมือนกัน
้ เมื่อกี้ก็คือหน้าโขกกับถ้วยของพี่โนเนะไปแล้วเรียบร้อย ฟันกระแทก
เอาเหรอ
ใช่เมื่อกี้หนูฟันกระแทกถ้วยพี่
จริงเหรอ
แล้วในนี้ก็จะมีแบบเซลล์ของหนูอยู่ในนั้นเดี๋ยวตามไปดูพี่ที่สตูดิโอ
พี่ไม่รู้เรื่องเลยอะ ค่ะ มามามา
เย้ดีใจด้วยนะคะ
ดีใจด้วยเหมือนกันเชียร์น้องเต็มที่เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ พีคไปคุยกับเขากันดีกว่า อืม ดีใจด้วยนะคะขวัญต้องพีคนี่ทีมตัวเต็งที่เราบอกไว้เมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
เต็งจริงด้วยได้รับรางวัลแล้วเย้ดีใจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
ฝากฝากเกมฝากเกมฝากเกม
ยินดียินดีเช่นกันครับผม
ค่ะ
ฝากเกมนะคะ
อืม
ทำไมมองกูมึงก็ฝากได้คือ
อ่า
อ่า Together Out นะครับผมปลายปีนี้ก็ลง Nintendo Switch ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งจะตามไปลง Steam นะครับผมก็ฝากด้วยครับผมฝากเพจ
ค่ะ
Quantum Peak นะครับผมถ้าใครอ่า search ไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็
เดี๋ยวแปะเดี๋ยวแปะไว้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากลิงก์ไปก็ได้ครับ
เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ค่ะ
ยาวมากยาวมากแต่
ครับผม
โอเคค่ะ
Quantum Peak นะครับผม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล้องนี้ครับ ครับ
ประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสองสิบห้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวช้าแต่ถ้าไม่มีอะไรก็
อืม
ไปได้เลย
อันนี้อะไรเนี่ย
เออเออเออ
แอบถ่าย
ใช่ฟังกันมาก
นี่ ความกิ้ง
งั้นก็
แท็กด้วยแท็กด้วย
ครึ่งชั่วโมงนี้ก็ไปเดินพักผ่อน
แท็กอะไรอ่ะ
เย้น้องน้อง น้องๆที่รออยู่ข้างนอกมาแล้ว แล้วน้องนนท์น้องแพทน้องอาร์ตน้องเมจิน้องน้องน้องเอิร์ธน้องเมย์ น้องต่างๆน้องสกาย นี่น้องคน มาครบกันเลยเดี๋ยวไปหาอะไรกินละ ฟังมาของน้องๆทุกคนนะคะน้องโคม concept artist ของเราน้องสกาย น้องเมจิ น้องแพท แล้วก็น้องอีกสองคนนะอีกโปรเจกต์หนึ่งทำมาเถอะ แล้วก็น้องๆคนอื่นๆน้องๆคนอื่นๆน้องไม่ได้ไลฟ์ถ่าย vlog ถ่าย vlog ไม่ได้ devlog ก็คือมีน้องคนอื่นๆด้วยนะ คอยเชียร์อยู่ใน Discord และเชียงใหม่และขอหนองคายและอื่นๆมากมาย นี่ได้แล้วนอนๆเมื่อกี้ว่าไงนะเอิร์ธ
พี่เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ทำไมเลี้ยง
โอมากาเสะไหมพี่พี่เจ๋โอโอมากาเสะอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เอออิ่มอกอิ่มใจ
เดี๋ยวพี่ยืนยืนเกาะหน้าร้านนะ ให้น้องๆกินไป จะได้ตังค์ไงพี่ก็ยืนเกาะหน้าร้าน
เออก็คือ
แล้วก็ดม
เออก็อิ่มอิ่มทิพย์ไงอิ่มทิพย์แล้วได้ได้รางวัลแล้ว
อิ่มใจ
กำลังเซ็ตคอมอยู่นะคะ คนได้หายไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ investor กัน คุยเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นิจิเสมอมานะคะ ยังไงก็ขอฝากช่อง Nzquare แล้วก็เกม Lost Melody ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย